สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่ด้วยกันกับจิราค่ะ วันนี้นะคะ พาทุกคนมาอยู่ที่ทุ่งนานั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะเข้าหน้าฝนแล้วค่ะเพื่อนๆนะ ทุกอย่างก็จะดูสดชื่นนะคะ วันนี้นะคะ พาทุกคนเปลี่ยนบรรยากาศไม่อยู่ในสวนและพามาไร่มานาบ้างนะคะ นอกจากจะมาดูน้ำนะคะ มาเก็บผักนะคะ บริเวณคันนานะคะ ที่มีอยู่เนาะ เราก็จะมาให้อาหารเสริมพืชด้วยค่ะ วันนี้นะคะจิราใช้เป็นตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นอาหารเสริมพืชตราไร่เทพนะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นการดูแลนะคะ ทางใบเนาะใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันค่ะนะคะสำหรับอัตราส่วนในการผสมเนาะส่วนผสมของเรานะคะ ก็จะมี ประกอบไปด้วยน้ำน้ำเปล่านะคะเพื่อนๆก็คือน้ำเปล่านะในขวดนี้นะคะ ก็คือหนึ่งลิตรนะคะหนึ่งซองเนี่ยสามารถนะคะใช้ผสมนะคะเพื่อที่จะฉีดนะคะรอบๆทุกสิ่งที่เราอยากจะฉีดเลยนะคะ ก็คือผสมได้หนึ่งร้อยถึงสองร้อยลิตรด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ผสมนะคะ ในน้ำนะคะ ในขวดนี้ก็คือหนึ่งลิตรนะคะ ผสมไปก่อนนะคะ ผสมในน้ำเปล่าง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ฉีกซองแบบนี้ เทลงไปเลยนะคะ พอเราผสมกับน้ำนะคะอัตราส่วนนี่ในขวดนี้นะเพื่อนๆก็จะเป็นหนึ่งลิตรนะคะ ถ้าจะเข้าใจง่ายๆก็คือหนึ่งลิตรนี้เราสามารถไปผสมนะคะกับถังกับถังฉีดแบบนี้นะคะ เป็นถังอันนี้เอามาวันนี้นะคะ เป็นถังยี่สิบลิตรนะคะ ก็เท่ากับหนึ่งขวดนี้เราสามารถไปแบ่งนะคะ ผสมกับน้ำอีกทีนึงนะคะ เป็นห้าถังด้วยกันนะคะนี่เราก็เขย่าเขย่านิดนึงค่ะ ให้เขา เข้ากันหน่อยนะคะ โอเค จากนั้น เทลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฉีดนะคะ ปริมาณนะคะ แล้วก็กะเอานะคะ เอาง่ายๆนะคะ ที่เราเข้าใจเนาะกะเอานะคะ ก็เป็นห้าส่วนด้วยกันนะคะ เป็นห้าส่วนด้วยกันนะคะ จากนั้นเขาก็จะไป เจือจางอีกทีนึงนะกะเอาห้าส่วน นี่ ได้แล้วนะคะ หนึ่งส่วนตรงนี้นะคะ ในน้ำในน้ำในขวดนี้ก็คือหนึ่งลิตรเนาะ แล้วก็มาผสมอีกทีค่ะกับในถังนี้ถังยี่สิบลิตรค่ะ ค่ะก็จะเป็นข้าวนะคะฝั่งที่ ฉีดนะคะบำรุงไปเนาะนี่นะคะ ถ้าจะให้ข้าวงามนะคะ กับพืชผักทุกชนิดนะคะ เพื่อนๆก็ฉีดนะคะ ทุกๆ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ รับรองว่าได้ผลแน่นอนนะคะ อาหารเสริมพืชตราไร่เทพเนี่ยเขาจะมาช่วยนะคะทำให้พืชผักผลผลิตของเราเนี่ยแข็งแรงทนทานนะคะพอแข็งแรงทนทานแล้วเป็นยังไงคะก็คือจะไม่มีโรคไม่มีแมลงนะคะ มาเกาะแกะแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะสินค้าเนี่ยก็จะเป็นสินค้าอินทรีย์นะคะ ปลอดภัยนะคะ ต่อตัวเกษตรกรเองนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ทุกอย่างก็คือเป็นมิตรทั้งหมดนะคะ ช่วยลดการใช้ปุ๋ยเนี่ยได้มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อนๆหนึ่งกล่องแบบนี้นะคะ เปิดเข้าไปนะคะ มีตั้งสิบซองแน่นะคะ ซองหนึ่งก็ใช้ได้กับน้ำเนี่ย หนึ่งถึงสองร้อย ลิตรนะคะ ใช้ได้กับพื้นที่เนี่ย สามถึงห้า ไร่นะคะ ต้องบอกว่าคุ้มคุ้มจริงๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถนะคะ สอบถามนะคะ โทรสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ กับบรรยากาศทุ่งนาเขียวชอุ่มแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณกำลังใจที่มีให้นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ